You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการนะครับวันนี้เราจะมีการพูดคุยกับทางพี่พิสุทธิ์นะครับสำหรับ sector ICT นะครับซึ่งพิสุทธิ์จะมาพูดคุยกันถึงว่ามี upside downside รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงเรื่องของการประมูลใหม่ๆเนี่ยครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนสำหรับกลุ่มนี้นะครับอ่ะเชิญเลยครับพี่พิสุทธิ์
อ่าได้ครับ อันนี้ paper นี้เป็นเรียกรวมมิตรแล้วกันนะครับมีพูดถึงหลาย
อืม
ๆ ตัวนะครับใน paper เดียวนะครับ
ครับ
ก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีพัฒนาการนะครับในเชิงของทั้งการเมืองเรื่องกฎระเบียบนะครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยี
อืม
นะครับ ที่เป็นที่กล่าวถึงพอสมควรในตลาดนะครับก็ โดยภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าฟังจำกันได้เนี่ย ทางกสิกรไทยเรามีการปรับคำแนะนำของกลุ่มสื่อสารลงนะครับตั้งแต่ต้นปี
ครับ
นะครับ จากเดิมปีที่แล้วเราคิดว่าเป็นบวกนะครับ ปีนี้เรามองแย่มากนะครับ เราให้เป็นลบเลยนะครับโดยในกลุ่มมือถือเนี่ยเราไม่มี
อืม
top pick นะคือเราเรา downgrade ลงทุกตัวนะครับเป็นเป็นถือบ้างเป็นขายบ้างนะครับแต่ไม่มี top pick เพราะมองว่าเรื่องของการแข่งขันเนี่ย
ครับ
จะเข้มข้นมากในปีนี้และกดดันกำไรนะครับ
อืม
ดังนั้นเราแนะนำว่าให้ไปลงใน sector อื่นดีกว่านะครับที่มีกำไรมีรายได้เติบโตนะครับส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่มือถือเนี่ยเรามี top pick ค้างอยู่ก็คือตัว JASIF ก็คือตัว Infra Fund นะครับซึ่งก็เรียนตรงๆก็อาจจะผิดธีมไปหน่อยเพราะว่าธีมดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยพวกหุ้นที่เป็น dividend yield สูงๆอย่าง JASIF ดิฟ เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์น้อยหรืออาจจะเสียประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับแต่ผมว่า สำหรับนักลงทุนบางบางบางประเภทนะครับที่ ไม่ได้ไม่ได้เล่นหุ้นซิ่งมากแล้วก็อยากจะได้ที่ที่ฝากเงินได้ดอกเบี้ยดีๆเนี่ย ผมว่า ยังไงผมยังเชื่อว่าเรื่องลงทุนใน JASIF เนี่ยดีกว่าซื้อหุ้นกู้สามปีนะครับ แล้วก็อีเวนตอนนี้ ดิฟ เองหลังๆราคาลงมาเมื่อวานก็เริ่มดูน่าสนใจมากขึ้น
อืม
นะ มีสี่ประเด็นที่ผมพูดใน paper นะครับถ้าลองไปตามตามอ่านดูเนี่ยเรื่องเรื่องแรกเลยนะครับเรามองว่าตอนแรกที่เรา กังวลว่า ภาพของ ทั้งการเมืองแล้วก็ภาพของกฎระเบียบเนี่ย กิจกรรมมันจะเข้มข้นมากในปีนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มดูเข้มข้นน้อยลงนะครับเหตุผลก็คือตอนแรกเราเชื่อว่าการสรรหากสทชเนี่ยจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมีนา
ครับ
นะครับแล้วก็ได้กสทชชุดใหม่มาเข้ามาทุกทำงานปุ้งปิ้งปั้งนะครับปรากฏว่าทางฝั่งการเมืองเนี่ยก็มีการชักเขย่อกัน ถ้าเราตามข่าวดูนะครับก็เลยสรุปว่า การสรรหากสทช.ที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยน่าจะต้องถูกล้มไป นะครับเพราะว่าสภาน่าจะปิดวันนี้นะครับอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็กว่าจะเปิดอีกทีก็นู่นเลยเดือนพฤษภาขณะที่การผ่านพรบกสทช.เนี่ย ตอนนี้ผ่านสภาล่างยื่นขึ้นมาสภาสูงความสูงอนุมัติแล้วดังนั้นเนี่ยการขบวนขั้นตอนในการผ่านกฎหมายเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นก่อนนะครับการเปิดสภาใหม่ในเดือนพฤษภานะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอการผ่านกฎหมายเกิดขึ้นเนี่ยไอกระบวนการสรรหาทั้งหมดก็ต้องถูกล้มเลิกไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่
อืม
นั่นหมายความว่ากสทช.ชุดใหม่เนี่ย ยังจะมานะครับแต่หน้าตาอาจจะไม่ใช่สิบสี่ท่านอาจจะ อาจจะเปลี่ยนไปจะเป็นท่านเดิมจะเป็นท่านใหม่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แต่ว่ากว่าจะมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงของไตรมาสสองเข้าไตรมาสสาม
อืม
นะครับนั่นก็หมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าปีนี้เนี่ยที่เราเชื่อว่า ไอ้คลื่น สามพันห้าร้อย ที่กสทช.เตรียมจะประมูลเร็วๆเนี่ย แล้วก็เรื่องของการประมูลวงโคจรดาวเทียมเนี่ย มีโอกาสนะครับผมใช้คำว่าเน้นคำว่ามีโอกาสนะไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ที่จะเลื่อนออกไปปีหน้า
อ่า
นะถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ดีกับใครไม่ดีกับใครนะครับการเลื่อนการประมูล
อืม
สามพันห้าร้อย เนี่ยแน่นอนเลยดีกับ Advance กับ True นะครับแต่ไม่ดีกับ ดี แท็ก
ครับ
นะครับเพราะว่า Advance กับ True เนี่ยตอนนี้มีคลื่นกองอยู่เต็มกระเป๋าเลย นะครับยังไม่อยากประมูลคลื่นใหม่แน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่อยากให้ ดี แท็ก ได้คลื่นเพิ่มด้วย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยในระยะสั้นเนี่ยเข้าทาง Advance กับ True นะครับ แล้วก็เรื่องของการเลื่อนประมูล ตัววงโคจรดาวเทียมเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลเสียกับไทยคม
ครับ
นะครับ เพราะว่าเรื่องของความแน่นอนว่าหลังจากดาวเทียมหมดสัมปทานใช้งานได้ต่ออีกสักสองสามปีแล้วหมดอายุลงเนี่ย เราจะยิงกันดวงใหม่ยังไงเนี่ยอันนี้มันทำให้ ลูกค้าเนี่ยขาดความเชื่อมั่น
อืม
ในความต่อเนื่องของบริการนะครับอันนี้ก็ไม่ดีกับไทยคม
ครับ
แต่นั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยเช่นกันนะครับก็เรื่องของทางรัฐมนตรี ดี อี นะครับ ซึ่งต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะครับอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับแต่เท่าที่อ่านดูตามข่าวบทสัมภาษณ์ของทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ท่านจะถูกพ้นจากตำแหน่งเพราะคำพิพากษาของศาลอาญาเมื่อวานนี้นะครับรอดูนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงแน่นอนทางรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับก็ต้องดูว่าใครจะเข้ามานะครับแล้ว ผลกระทบก็คือไอ้ตัวการควบรวมกันของ ที โอ ที กับ แคท เนี่ย มันก็จะสะดุดลง
อืม
นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ารัฐมนตรี ดี อี จะเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่ผลักดันให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วก็แน่นอนก็จะมีคนการส่งคนที่ตัวเองไว้ใจเนี่ยเข้าไปนั่งในบอร์ด นะครับแต่บอร์ดก็จะคงต้องมีการเขย่ากันอีกสักรอบนึงหลังจาก ท่านใหม่เข้ามารับตำแหน่งแล้วก็เรื่องของการสรรหา
อืม
ซี อี โอ อย่างเป็นทางการเนี่ย
ครับ อืม
ก็ตอนนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยดียังไงนะครับก็คือเดิมถ้าจำได้เนี่ยเราเคยมาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เอ็น ที เนี่ยเราจริงๆเอาพูดตรงๆเราก็ไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรมากนัก
อืม
นะครับในในเชิงของปัจจัยพื้นฐานแต่เราให้น้ำหนักมากหน่อยในเชิงของปัจจัยทางจิตวิทยาเพราะว่าถ้าเขาออกมาพูดเยอะ พูดแผนอยากจะเป็นเบอร์สองเบอร์สามเอ่ออยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย แน่นอนตลาดมันก็จะขยับนะครับอันนี้คือดังนั้นเนี่ยถ้า เอ็น ที มันเลื่อนออกไปนะครับความชัดเจนความประสิทธิภาพในการควบรวมหรือว่าการ กำหนดทิศทางขององค์กรเนี่ยมัน ถูกชะลอออกไปเนี่ยมันก็ดีกับผู้ประกอบการในตลาดอย่างเช่น Advance
ครับอืม
ดี แท็ก แล้วก็ True
ครับ
นะครับ แต่มันแต่มันก็จะไม่ดีกับไทยคมด้วยเช่นกัน
อา <chuckles> เข้าใจครับ
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไทยคมเนี่ยกำลังคั่วกับทาง เอ่อ เอ็น ที
อืม
เรื่องการขอเอ่อ operate ตัวไทยคมสี่กับไทยคมหกหลังจากสัมปทานหมด
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยพอหัวมันหายเนี่ย มันก็ต้องรอหัวใหม่มาเพื่อจะเพื่อจะคุยแล้วก็ทางรัฐมนตรีก็จะเสนอให้ครม.ในการ
อืม
approve
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ process นี้มันก็จะเลื่อนออกไปจนกว่าจะได้รัฐมนตรีใหม่มาแล้วก็ต้องมา brief รัฐมนตรีใหม่อีกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
อืม
นะผมว่าพวกอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเวลาละกันที่ที่ทำให้แย่ออกไปนะครับ
อืม
เรื่องที่สามนะครับเรื่องของ Starlink นะครับก็มีคำถามจากลูกค้าทั้งสถาบันทั้งทั้งนักลงทุนธรรมดาเข้ามาเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วก็กังวลมากว่ามันจะมาฆ่า เสามือถือค่าตัว
อืม
ไฟเบอร์นะค่า ห้าจี มันฆ่าทุกอย่างนะครับตอนนี้ที่ที่กังวลกันเนี่ยครับผมผมให้ดูอย่างนี้ละกันนะครับผมว่าง่ายที่สุดเลยนะท่านผู้ฟังลองไป search ดูราคาหุ้น นะครับบริษัทมือถือในอเมริกา
อืม
แล้วก็ราคาหุ้นของบริษัท Tower Co ในอเมริกานะครับสองสองชื่อแล้วกันผมให้ดู
นี่ครับอืม
นะครับก็คือเอ ที แอนด์ ทีนะครับกับ
ครับ
American Tower นะครับลอง search ใน
อืม
Google ดูอะแล้วก็ไปดูราคาหุ้นเขาว่าราคาหุ้นเขาเนี่ยพังพินาศย่อยยับไปอย่างที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับหุ้นไทยไหมนะครับก็อันนี้ให้ฝากไปเป็นการบ้านแล้วกันแล้วถ้าเห็นเนี่ยเราก็สิ่งที่ควรจะคิดต่อก็คือเขาเริ่มที่ตลาดอเมริกาก่อนตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วในแง่ของ
อืม
Starlink ครับ
ครับ
เริ่มไปแล้วนะ ดูว่า reaction ของหุ้นเป็นยังไง
อืม พี่พิสุทธิ์ครับเดี๋ยว
แล้วเนี่ยถ้าเขามาเริ่มในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่า reaction ไม่ได้ต่างกัน
อืม เดี๋ยวนิดนึงครับพี่ อธิบายให้นักลงทุนฟังนิดนึงครับว่า
ครับ
Starlink เนี่ยที่ Elon Musk เขาพยายามกำลังจะทำอยู่เนี่ยเขาทำอะไรเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ได้มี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 อ่าทราบข้อมูลตรงนี้ครับ
อ่าโอเค ผมผมคิดว่าอย่างนี้เท่าที่ผมผมว่าอ่านเยอะนะอ่านเยอะแล้วฟังแกเยอะเหมือนกันนะครับในคลิปต่างๆนะครับผมว่าเขาพูดน่าสนใจนะครับ
อืม อ่า ครับ
passion ค่อนข้างดีนะครับเอ่อผมว่าสิ่งที่เขามองเห็นแล้วกันใช้คำว่า pain point แล้วกัน
อืม
pain point คือมันยังมีอีกครึ่งหนึ่งคนในโลกเนี้ยที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต
อ่า
นะครับเขาไม่ได้พูดถึงพวกเรา
ครับ
พวกเราที่ฟังออนไลน์อยู่เนี่ยมันเป็นพวกเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราไม่ใช่กลุ่มลูกค้าหลักของเขา
ครับ
นะครับเขาต้องการจะเข้าถึงกลุ่มที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับและเขาคิดว่าไอ้กลุ่มที่เข้าไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสเข้าถึงเลยเพราะว่าหนึ่งกลุ่มพวกนี้ห่างอยู่ห่างไกล
อืม ครับ
สองกลุ่มพวกนี้ไม่มีกำลังจ่าย
อืม
อ่านะครับดังนั้นเนี่ยนี่นี่คือตลาดที่เขามุ่งเน้นนะครับ
ครับ
ถามว่าแล้วถ้าเขามุ่งไปมุ่งเน้นตลาดนั้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ ตัวสิ่งที่ผู้ประกอบการในตลาดทำอยู่นะครับมันก็เกี่ยวนิดเดียวเกี่ยวที่ว่า จริงๆผู้ประกอบการตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมี โอกาสที่จะเติบโตจากการขยายโครงข่ายไปเรื่อย
อืม
อ่าใช่ไหมเพราะถ้าเรามองว่า เศรษฐกิจหรือหรือหรือทุนนิยมเนี่ยมันจะกระจายสามารถกระจายความร่ำรวยไปให้กับคนคนรวยรวยขึ้นก็จริงแต่คนจนก็ต้องรวยขึ้นด้วยนะครับดังนั้นโอกาสก็คือการเข้าถึงไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางรวมถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่จะเป็นสิ่งที่
ครับ อืม
ตัวรัฐเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับที่จะจัดหาให้กับประชาชน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะทำให้โอกาสของผู้ประกอบการในปัจจุบันเนี่ยที่จะ
อืม
ได้ตลาดตรงนั้นเนี่ยลดลง
ครับ
แต่ไม่ได้กระทบกับพายชิ้นใหญ่ที่เขากำลังคั่วอยู่
อืม
อ่าตรงนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเขายิงดาวเทียมขึ้นไปบนฟ้านะครับ การครอบคลุมพื้นที่เนี่ยมันก็จะเยอะกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าที่ต้องลากไฟเบอร์เข้าไปในทีละหมู่บ้าน แล้วไปตั้งเสาทีละตำบลทีละอำเภอ
อื้อฮือ
นะครับก็ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
โอ้ ชัดเจนมาก ผมชอบ
อ่ะ
ผมชอบ session นี้มากเลยเออ
ส่วนเรื่องสุดท้ายครับขอเรื่องสุดท้ายเรื่องเดียวนะครับเรื่องของ bond yield นะครับอ่าอันนี้ก็เริ่มพูดกันเยอะนะครับว่า
ครับ
bond yield ปรับตัวขึ้นนะครับ
อืม
แล้วกดดันให้หุ้น JASIF กับหุ้น ดี ไอ เอฟ เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับซึ่งอันนี้ก็คือตามทฤษฎีอยู่แล้ว
ครับ
แต่เรามาดูกันว่าวันนี้ year to date เนี่ย ดี ไอ เอฟ เนี่ยปรับตัวลดลงไปแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year to date นะครับ
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา assume ว่า bond yield เนี่ยจะขึ้น หนึ่งร้อย บิปก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าคำนวณกลับมาเนี่ยบน ตัว premium หรือ spread expectation ที่เท่าเดิมเนี่ย ดี ไอ เอฟ ควรจะลงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
งั้นหมายความมันลดมันมันลงเกินกว่าความคาดหวังของ bond yield ที่ขึ้นไปเยอะนะครับ
อืม
นั่นก็คือหมายความว่ามันกำลังสะท้อนความเสี่ยงว่านักลงทุนเนี่ยกังวลว่า True เนี่ยจะขายออกมาเพิ่ม
อืม
ภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับเพราะต้องการจะทำงบให้สวยนะซึ่งเราเราก็คิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าในเชิงของการลงทุนเนี่ยถ้าหุ้นยังลงต่อนะครับต้นทุนของ True เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก
สิบเอ็ดจุดหก
ไม่ไม่ผมไม่ได้ผมอ่า สิบเอ็ดจุดหก บาทนะครับไม่ได้บอกว่าถ้าลงต่ำกว่า
อืม
สิบเอ็ดจุดหก แล้ว True จะไม่ขายนะ
อ่า
อ่าเพราะว่า True เนี่ยเขามีกำไรซ่อนไว้อีกก้อนหนึ่งนะที่ต่อให้ขายยังไงตรงนี้อาจจะขาดทุนจากทางบัญชี
ครับ อืม
อ่าในในแง่ของราคาส่วนต่างนะครับแต่เขามีกำไรที่เขายังไม่รอยังรอรับรู้อยู่ที่จะอันวายออกมาประมาณพันล้านนะครับ
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยยังไง True อาจจะขายเราก็เชื่อว่า True เขาจะขายนะครับ
ครับ
Tactic ก็คือถ้าคนมีอยู่แล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าต้องอดทนถือต่อนะครับเพราะน่าจะน่าจะขาดทุนทุกคน
อ่า ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าคนยังไม่มีเนี่ยแล้วถ้าทรูประกาศขายแล้วหุ้นลงอีกสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าจังหวะนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว balance พอร์ตที่ดีนะครับคือคือเวลาดูทำพอร์ตเนี่ยก็อย่ามีแต่หุ้นซิ่งอย่างเดียว
ครับ อืมจริง
นะครับมีหุ้นที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลระดับหนึ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
จริงครับ
นะครับครับก็โดยสรุปก็ประมาณนี้โดยภาพรวมนะครับโดยสรุปนิดเดียวก็เรายังมีมุมมองเป็นลบสำหรับกลุ่มนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะเห็นแรงเก็งกำไรบนหุ้นอย่าง Advance นะครับกับ True จากการเลื่อนประมูล สามพันห้าร้อย นะครับจากเรื่องของ ดี เอ็น ที นะครับที่อาจจะต้องรอรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับก็ต้องดูว่าท่านใหม่เป็นยังไงเก่งไหมเก่งเท่าท่านเก่าไหมอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันนะครับแล้วก็
อืม อืม
sell off ของ ดิฟ เนี่ยแล้วก็รวมถึง JASIF ด้วยเนี่ยเป็นเรื่องของ bond yield ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้เทรดหุ้นมากอาจจะเป็นโอกาสของคนที่แทนที่จะเอาเงินไปลงทุนในตราสารหนี้หุ้นกู้เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งได้นะครับฝากไว้พิจารณาด้วยครับ
อืม ครับ โอ้ชัดเจนมากเลยนะครับขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับวันนี้
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ